ผู้ชมวันนี้มาดูเขาจุดบั้งไฟโอ้โหสุดยอดเลยอลังการแน่นอน อืมดูสิผู้คนก็มาร่วมเชียร์กันเยอะแยะหมดเลยตรงนั้นเป็นกองอำนวยการท่านผู้ชม ที่ฐานกำลังเตรียมความพร้อมอยู่อีกสักครู่หนึ่งเนาะเมื่อกี้จุดไปแล้วจุดไปแล้วบ้างหนึ่งตอนเปิดงานเดี๋ยวต่อไปก็จะ อ่าเรียงตามลำดับต่อไปเดี๋ยวมารอลุ้น อ่าในช่วงถัดไปเด้อตอนนี้น่ากำลังสนุกทีเดียว เออเนาะ
โอ้แต่ยังต้องหลังอยู่เทินนี่
ใช่กองเชียร์เพียบเลยพี่น้องจ๋าตื่นเต้นจริงๆเป็นทางเข้ามาแล้วก็ถนนเส้นนั้นวิ่งไปท่าตูมไปจอมพระคือถนนใหญ่นะครับ อีกสักครู่หนึ่งคงจะได้ชมบรรยากาศอย่าง อลังการนะครับ
เพราะมันเป็น ที่จุดใหม่ท่านต้องใช้สายตา
ที่จุดใหม่
นะครับ เกี่ยวกับองศาตัวเองให้มั่นใจตัวเอง ห้ามห้ามถอยหลังมานะครับห้ามให้ข้ามถนนเส้นนี้อย่างเดียวที่ผมเป็นคู่ขนานกับป่า
นี่คือถนน
ไปทางทิศตะวันออกอย่างเดียว ถ้าข้ามฟาวนะครับบอกตรงไปตรงมา ตัดทิ้งเลยไม่ต้องจับเวลาเสีย
อืมก็มีกฎกติการะเบียบปฏิบัติ
นะครับ
จากทางฝ่ายกองอำนวยการนะครับที่จะมาเข้าแข่งขัน
อันนี้เรียนเพื่อทุกท่านได้ทราบเลยนะครับ ถ้าข้ามมานี้ลง ข้ามจากถนนนี้ผมตัดฟาวเลยนะครับรางวัลไม่ได้เลยนะครับ
กฎระเบียบเขาจะมีบอก
ส่วนเล่นการพนันก็เล่นไป
เอา
แต่จะให้กรรมการตัดแล้วขึ้นบ้างใหม่เลยไม่ต้องไปรอเสียเวลาใจนะครับค่ายแต่ละค่าย
<laughs>
นะครับเรียนเรียนเพื่อทราบนะครับถนนระหว่าง ผมทำเป็นขนานอยู่แล้วนะครับ
เนี่ยเขาจะมีกฎกติกาบอก
ออกตะวันออกอย่างเดียวนะครับ นะครับห้ามข้ามมาทางนี้เด็ดขาดนะครับทางทิศตะวันตก
อืม
นะครับอันนี้เรียนเรียนเจ้าของค่ายนะครับทุกท่านได้ทราบด้วย เพื่อความปลอดภัย ทุกอย่างนะครับ เพราะถนนคู่ขนานด้วยเกิดลงลาดยางนะครับรถเยอะแยะ
อืมเขาจะมีกฎระเบียบปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทีเดียวท่านผู้ชม
นะครับ มิฉะนั้นเรียนเรียนนะครับให้ทราบ
เราต้องเชื่อฟังเจ้าหน้าที่ฝ่ายดำเนินการจัดการเราจะได้ความปลอดภัยในด้านชีวิตของเราด้วยนะครับ
เราก็ไม่รู้แล้วนะครับต้ององศาไปนะครับจะไปยังไงก็ต้องไปตรงนั้นอย่างเดียวนะครับ เอียงองศาไปให้ได้นะครับ ต้องดูสถานการณ์ด้วยอะไรด้วยนะครับอันนี้เรียนเรียน ฝากฝากทุกค่ายเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ก็จะมีแม่ค้าขาย เรียกบั้งไฟ แล้วลุงรู้จักเขาเรียกอะไรแบบนี้เรียกบั้งไฟเหมือนกันเนาะ อ๋อเหรอ นี่ท่านผู้ชมเขาจะมีอันนี้คืออะไรลูกลุงไม่เข้าใจ บั้งเหรอ ไม่ไม่ลุงไม่ค่อยทราบเลยอันนี้คือคือบั้งไฟเหมือนกันเนาะ <laughs> บั้งเล็กๆเนาะจุดลงไปแล้วอันนี้อันนี้ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อเหรอ ครับ
อันละบาท
อ๋ออุ้ยดีน่ารักจังเลยเนาะลุงขออนุญาตจับดูเด้อ อืมนี่ไงอันนี้ชุดเท่าไหร่ครับลูก
อันนี้ถ้าเป็นมัดก็
มัด อ๋อยี่สิบบาทอ๋อ ดีจังเลยท่านผู้ชมพามาชมบั้งไฟ ก็เราเราไม่ค่อยได้สัมผัสเนาะอันนี้คืออุปกรณ์การ อ่าการอ๋อหางหางของของตัวนี้เหรออ๋อ อันนี้มันจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนาะ
อันนี้จะอันละสิบอันนั้นจะอันละห้า
อันนี้อันละสิบบาทเหรอครับ อ๋อท่านผู้ชมน้องขายดีมากเลยเป็นคนดูสินค้าเนาะมาอุดหนุนเด้อพี่น้องจ๋าดูสิขอบคุณนะลูกนะให้ลุงมาดูชมสินค้า
อันนี้สามอันร้อย
อ๋ออันนี้สามอันร้อยอืมน่ารักเนาะขอบคุณนะลูกเด้อลุงขอถ่ายรูปนะครับฮะ อืมจะโปรโมทให้โอ้ย อันนี้มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายเนาะ สุดยอดเลยเสร็จจากที่นี่จะไปไหนต่อ อ๋อไม่ใช่มีสนามอื่นต่อไหมที่จะไป ไปที่ไหนนะครับ หนองบัวบาน พรุ่งนี้เหรอ เพราะว่ากลางคืนมีหมอลำเนาะ นั่นคุณแม่เหรอขอบคุณมากลูกเด้อลุงมาสัมภาษณ์มาถามคือบางทีเราก็ไม่ค่อยรู้จักเรื่องราวเหล่านี้เนาะ โอ้ดีจังเลยหนองบัวบานนะลูกเนาะอาจจะตามไปดูด้วย <laughs> เขาเข้าจุดตรงไหนครับ หนองบัวบานนะสนามน่ะ โอ้นวัดเลยเนาะโอ้ดีมากเลยเดี๋ยวไปแต่เช้าพรุ่งนี้งั้นน่ะ ครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้ก็ติดต่อชมที่หนองบัวบานรัตนบุรีได้แล้วอุดหนุนน้องด้วยนะถ้าไปเจอเจอน้องจะอยู่ที่บูธที่นั่นแหละสนามจุด บั้งไฟเดี๋ยววันนี้ก็จะอยู่
ทีมบั้งไฟต่างๆถ้าเดินทางมาถึงครับให้เอามาลงทะเบียนนะครับเอามาลงทะเบียนแน่
นะครับ อืม ตลงทะเบียนก่อน นู่นขั้นตอนเขาทำเนาะ
นะครับเขาจะใส่หลักการแบบนี้เด้อ
อืม อ๋อ
นะครับทีมได้พร้อมเขาก็ใส่ขึ้นก่อนครับ
นี่ไง
ขอกล้องช่างพระกสี
ดีจังเลย
ยางไปมึงไปครับ
ขั้นตอนการทำ
เพื่อให้ต่อเนื่องครับให้ต่อเนื่อง
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำ ขออนุญาตดูเด้อทำยังไงอันนี้คืออะไรบ้างเอ่ยอ๋อเขาขั้นตอนการทำเนาะ
นะครับ
ครับผม
ทีมงานต่างๆคนก็มาครบแล้ว
โอ้ดีจังเลย อันนี้เขาต้องเจาะรูเหรอครับ
ทีมมืออาชีพจากเรดาแดงครับมาแล้ว
เจาะรูครับ
อื
ครับมาแล้ว
ม
นะครับบางหนึ่งเพิ่นกะ
ทำสดๆเลยเนาะ
ครับ
อ่าบางหนึ่งเพิ่นกะ
โอ้ดีจังเลยวิธีการทำอันนี้ก็คือเสร็จแล้ว
ลองนับเวลามึงครับว่าขึ้นสูงสำไดสามร้อย
ไปประกอบต่อ
ตัวนี้ยังไม่เจาะ
แปดสิบสองโอ้สูงแห้ง
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้เจาะ
ครับข้างในมีดินประสิว
อ๋อดินประสิว
สูงแห้งครับถือว่าสูงแห้ง
อืม
ไปไกลไปสูง
ถ้ามีหลายงานก็พอขายได้ไหมครับ
พอขายได้อยู่ครับ
ขึ้นสูงสูงลงซาซา
ครับสุดยอดเลยอันนี้ต้องใช้
แบบ ปุยนุ่น
เดี๋ยวนี้เขามีไอ้ตัวนี้ แบบระบบใหม่เนาะไม่ต้องเสียบไฟเนาะ
ครับผม ครับ
รวดเร็วขึ้นเนาะสมัยแต่ก่อนเนี่ย
ใช้มือครับ
ลำบากใช้มือเนาะใช้แบบข้อมือขันนั่นเอา
อ่าพอขึ้นไปทางด้านทิศตะวันออกแล้วนะครับเฮาก็สิเจอลม
อ๋อนี่คือขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนาะ
ครับผม
หลังจากนั้นก็นำไปประกอบกับ
บัดนี้ครับเวลามันสิเหมือดมันสิลง
กับหางครับ
เฮาก็เจอลมมันก็สิพัดมาทางด้านทิศตะวันตกแน่เนาะครับ
เออจากคุณคุณแม่เนาะคุณพี่ทำอันนี้คือ อ๋อนี่วิธีการทำเนาะ ครับขอบคุณมากเลยได้มาดูบรรยากาศ ไม่ค่อยได้สัมผัสไม่ค่อยได้สัมภาษณ์ไม่ได้ถามใครเลยแบบเห็นเขาขายขายเนาะ อืม
ส่งส่งส่งทั่วประเทศเหมือนกันนะคะ
ส่งทุกที่เหมือนกันเนาะ
ส่งเคอรี่ ถ้าลูกค้าสั่ง
อ๋อถ้าลูกค้าสั่งก็ติดต่อมาได้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะติดต่อมาได้เลยแล้วก็อ่าก็จะจัดส่งตามที่อยู่แล้วก็
ใช่ค่ะ
ม
อ่าพอกองช่างเพิ่นก็ย่างไปเช็คแล้วครับสายค่ายใด
ี โอนเงินหรือเก็บเงินปลายทาง
โอนเงินปลายทาง
พร้อม
ได้เหมือนกันเนาะโอ้
นะครับ
ย เสร็จวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปที่สนามหนองบัวบานต่อโอ้ยดีใจเดี๋ยวจะพาไปชม
หนองบัวบานแล้วก็ต่อหนองเอ้บัวโคก
นี่คือ ครับบัวโคกวันที่เท่าไหร่ครับ
สิบแปดสิบเก้า
ก็เหลือหลายค่ายครับที่ยังบ่ทันได้เอาบังไฟนะครับมาลงทะเบียน
สิบแปดสิบเก้าเนาะ พรุ่งนี้ก็คือหนองบัวบานเนาะเดี๋ยวไปแน่นอนโอ้
ค่ะ
นะครับ
สุดยอดเลย
พรุ่งนี้เขาแห่
ก็เชิญชวนครับที่ท่านได้
พรุ่งนี้แห่พรุ่งนี้แห่หรือวันนี้แห่
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้แห่เนาะ
ค่ะขบวนสวยงาม
ที่ท่านได้อันนี้เอาไว้นะครับ
โอ้ งั้นไปแต่เช้าเนาะครับเนาะ
ค่ะต้องไปแต่เช้า
จะไปชมบรรยากาศนะท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดเลย
ที่ท่านได้บอกได้กล่าวเอาไว้นะครับ
อันนี้ พี่ก็ จัดแจงเนาะโอ้โหสุดยอดเลยอันนี้ก็คือไม้อะไรครับผม
อันนี้
ในส่วนของชุมชนต่างๆก็คงสิทรงครบ
หางธูปค่ะ
อ๋อเป็นเป็นไม้ธูปเนาะ
ครับ สิบชุมชนนะครับก็คงสิ
ค่ะ
เป็นไม้ธูปครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ค่อยทราบหรอกเพราะว่า
ทรงครบ นะครับ มีหลายชุมชนมีหลายหมู่บ้าน
เอ่อไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านการประกอบ
นะครับที่ยังบ่ทันได้ลงทะเบียนครับ
อ่าบั้งไฟเนาะอันนี้หายากไหมครับต้นไม้เหล่านี้น่ะ
การแนะนำบังไฟมาลงทะเบียนครับหางละห้าร้อยครับหางละห้าร้อย
ยากค่ะต้องไปเอาที่ต่างจังหวัดเนอะ
อืม
อันนี้เอามาจาก
นะครับ
นครราชสีมา
บ่แพง
ราชสีมา โอ้ยวันนี้
เพื่อจะได้ก็ลำบากเหมือนกัน
ครับผมเดี๋ยววันนี้อาจจะตามไปดูอ่าที่นู่นอีกเนาะหนองบัวบานถ้าทางจากคนเยอะเนาะที่นู่นน่ะ
ค่ะ เยอะค่ะเพราะว่ามันเป็นวันแห่เขาจัดยิ่งใหญ่ด้วยบั้งไฟแสน
ครับ บั้งไฟแสนด้วย
ค่ะบั้งไฟใหญ่
อืม
เขาจัดอลังการ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายใหม่เนาะครับ
อันนี้เพิ่งจัดปีแรกมั้งเนาะตรงนี้น่ะ
ที่
เพิ่งจะปีแรก
ปีแรกท่านผู้ชมอ๋อ
เฮาพึงขออนุญาตได้นะครับ
สนุกเนาะอีสานบ้านเรามีกิจกรรมเหล่านี้เนาะ
ขออนุญาตให้จุดบั้งไฟสิบล้านได้นะครับปีนี้ก็สิมีบัวโคกครับ
ประทับใจลูกสาวช่วยขายของช่วย
ปิดเทอมค่ะ
ทางบัวโคกเพิ่นก็สิได้จุด
อ๋อปิดเทอม
พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้ว
เพราะว่าพึงขอได้ครับ
ครับผมอืมพามาชมเดี๋ยวพาไปให้พี่น้องมาดูเนาะนี่ขั้นตอนการผลิตท่านผู้ชมจ๋ามันไม่มาดูพี่เขาฝีมืออย่างสุดยอดเลยดินประสิวนี่ทำยากไหมครับ
ก็ยากอยู่ครับ
ยากเนาะต้องไปตำเองเนาะ นี่ผมเคยไปชิมที่อำเภอพนมไพรเนาะโอ้ใหญ่โตมโหฬาร
ทีมงานเรดาร์แดงก็รับเบรกก่อนครับรับเบรกก่อน
แล้วเขาเขาทำตรงนั้นเลยนะบั้งไฟทำเสร็จแล้วก็หามเข้าไปจุดเลย
นะครับ
ค่ะ
ครับ
เคยไปไหมครับปีปีที่แล้ว
ไปทุกปีครับ ไปขายบั้งไฟครับ
ปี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 นี้ไปไหม
ไปครับ
ไปค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะ
น่าจะเดือนหน้าค่ะ
เป็นเดือนหน้าครับ
ฮะเดือนหน้าเหรอไม่ใช่เดือนนี้เหรอ
ไม่ครับ
โอ้งานไปด้วยงั้นอ่ะปีที่แล้วผมไปผมไม่เคยเห็นนะพี่จ๋าโอ้ใหญ่มากเนาะ
มาก
ใหญ่มากอลังการ
เริ่มจุดตั้งแต่เริ่มจุดตั้งแต่ตี
จุดบั้งไฟนี่
พ่อแม่พี่น้องก็
สองครับ
ใช่ใช่ครับไปปีที่แล้วน่ะ
ต้องกังวลนะครับในเรื่องการจับเวลาครับเพิ่นมีเรดาร์นะครับในการจับ
จุดตั้งแต่ทั้งวันเนาะ
ตีสอง
นะครับ
ตีสองเลย
ต้องกังวลครับแม่นยำครับ
โอ้เหรอ เดี๋ยวปีหน้าไปเนาะถ้าเจอเรียกเด้อ
แม่นยำเที่ยงตรง
ค่ะ
เพราะว่าคนเยอะ
ครับผม
พอฟังไปคายคายไดครับเที่ยงตรงครับ
มากอันนี้ไม่แน่ใจจะได้เจอกันเนาะ แต่แต่ถ้าถ้าไปเจอพี่ก็ทักทายได้เด้อ
ครับ
ค่ะ
โอ้ดีใจจะได้รู้จักคุ้นเคยกันอันนี้กำลังเจาะอยู่สนุกสนานผมไม่เคยเจอไม่เห็น
ลืมซื้อฮอดยาสูบ
ค่ะ
โอ้ดีจังเลยท่านผู้ชมก็สั่งได้นะครับสั่งกับเพจหรือสั่งกับอ่ามีมีมีเพจส่วนตัวเพจอะไรครับผม
เพจ เพจอุ๋งอิ๋งลำไยซิ่งครับ
อุ๋งอิงลำไยซิ่งค่ะ
สามารถสั่งได้นะครับต้องการจำนวนมากจำนวนน้อยก็แล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนาะ
ครับ ส่งทั่วประเทศครับ
บริการส่งทั่วประเทศได้เลยนะครับ
ทางเพจอุ๋งอิ๋งลำไยซิ่งครับ
อ๋อเหรอครับ นะติดต่อได้เลยนะครับ นี่ผลิตกันสดๆเลยจำหน่ายสดๆเลยตอนนี้
ทีมงานสภานะครับ
นี่กำลังรอเนาะเมื่อกี้เขาเปิดเนาะครับเนาะ
สภาผู้บริหาร
ครับผม
อืมดีจังเลย
สภาเอสองนะครับมาลงทะเบียนแล้ว
นี่ไงครับขั้นตอนการผลิต นะครับ
นะครับได้มาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
อืมนี่ครับท่านกำลัง อ๋ออันนี้ชุดหนึ่งก็อยู่ที่ราคา
ตัวนี้ห้าบาทครับ
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเนาะมีกี่ชิ้นครับผม
มียี่สิบครับ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบชิ้นห้าสิบบาทคุ้มเลยท่านผู้ชม
หนองกลับก็ได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับหนองกลับ
โอ้ยสนุกสนานนี่แหละประเพณี
หนองกลับเอสี่นะครับ
บั้งไฟของอีสานบ้านเราเนาะโอเคท่านผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศเดี๋ยวไปดูตรงโต๊ะน้องอีกนิดหนึ่งก่อน
ท่านผู้ใหญ่สมชัยหวังผล
ทำเป็นได้ใหญ่เลย เหนื่อยไหมมาดูบั้งไฟกันเนาะ อืมมืออันนี้นี่น้องกำลังนั่งขายอยู่โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่จะชมบรรยากาศตอนจุดเนาะเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับ
ตลก